รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี รับขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จำนวน ยี่สิบสี่ ราย สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อม รองรับสังคมผู้สูงอายุ ภายใต้งบกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้เข้าถึงสิทธิต่างๆของภาครัฐดังนี้ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณหอประชุมเทศบาลตำบลอ่างศิลา ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณห้องประชุมเทศบาลตำบลตาลสุม ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณห้องประชุมเทศบาลตำบลห้วยเรือ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน ทั้งนี้ ตลอดระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุข วัดอุณหภูมิให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดการทำกิจกรรม วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวนันทพรกัญญาโสภา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมปทุมวรราชชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม เวลา สิบห้านาฬิกา นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่ให้คำแนะนำ แคมป์คนงานในการทำบับเบิลแอนด์ซีล ณ แคมป์คนงานก่อสร้าง ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสาวดิศรเนตรวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการปลอดภัยสำหรับสถานประกอบกิจการประเภทโรงงาน ณ ห้องประชุมบุษราคัม ศูนย์อนามัย สิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม ชัยอนันต์ ทองอ่อน รายงาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม สอง ถึง สาม ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานได้ที่ เฟซบุ๊ก หรือ ยูทูบ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี